ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 หน่วยในงวดของวันที่ 21 นะคะ เดือนมกราคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะสูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะ เมื่อวานนี้น้องแอดให้เด่นที่ 4 กับ 2 นะคะพี่ๆตัววิ่งรูดน้องแอดให้วิ่งรูดที่ 4 นะคะ เมื่อวานนี้ 2 ไม่มานะคะ 2 หลุดไปนะคะ แต่มาวิ่งรูดที่ 4 นะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ 4 เข้ามารอบแรกเลยนะคะ รอบแรกมา 4 5 นะคะ ก็เข้าไปในชุดนี้นะคะ สายวิ่งรูด 4 นะคะ มาตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็มารอบ 2 นะคะ รอบปกติมา 4 6 4 6 น้องแอดเน้นให้นะคะ พี่ๆก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ท่านใดมีโชคลาภเมื่อวานนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียว 4 มา 4 5 แล้วก็ 4 6 นะคะ ส่วนในตารางของเราเข้า 4 6 6 4 นะคะพี่ๆส่วนรอบอื่นนะคะ ก็มาเข้ารอบ VIP นะคะ 3 ตัวตรง 868 นะคะพี่ๆแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ เข้าในรอบนี้นะคะ VIP ตาราง เดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะพี่ๆก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ น้องแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรนะคะ วันนี้ได้ 9 กับ 0 นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดไปที่ 9 นะคะพี่ๆท่านใดไม่ชอบ 9 เอา 0 ไปพิจารณานะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ลาวพัฒนานะคะพี่จับตัววิ่งรูดผิดอีกแล้วนะคะ ให้ 9 กับ 0 นะคะ วิ่งรูด 9 9 ไม่มานะคะพี่ๆเข้ามา 0 นะคะเมื่อวานนี้ ในตารางนะคะมี 9 มี 0 มี 8 มี 5 มี 3 แล้วก็มี 4 นะคะพี่ๆเด่นที่ 9 กับ 0 นะคะ จับคู่จับวินได้นะคะ เน้นไปที่ 90 91 98 นะคะ แล้วก็ 96 94 นะคะพี่ๆท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน เอาไว้เจอกันในโค้งสุดท้ายนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ